คุณไปหลอกลวงเขานะคะ เช่นพวกขายอาหารเสริมนะคะ หรือว่าทำวิดีโอต่างๆออกมานะคะ แล้วก็หลอกลวงคนที่ไม่รู้นะคะ คนรู้ก็รอดไปนะคะ คนที่ไม่รู้เขาก็แบบ โค้ชวีน่าช่องเคล็ดลับความรู้เรื่องสุขภาพและฟิตเนส อัปโหลดวิดีโอใหม่จากต่างประเทศทุกอาทิตย์ค่ะ วันนี้เราจะมาดูกันนะคะว่าหุ่นสบึ้มหุ่นนาฬิกาทรายแบบโอ้โห เขาออกกำลังกายหรือศัลยกรรมค่ะ และมีเพื่อนๆหลายคนนะคะ ไปดูในอินเทอร์เน็ตมานะคะหรือว่าน้องๆนะคะ ได้ส่งคำถามเข้ามาถามนะคะว่าพี่วีน่าเอาจริงๆ หุ่นแบบนี้ถ้าอยากปั้นหุ่นแบบนี้หนูจะต้องออกกำลังกายแบบไหนนะคะ เพราะว่าคนที่มีหุ่นหน้าท้องแบนสะโพกผายนะคะ 99.99999% นะคะ เขาก็ศัลยกรรมกันทั้งนั้นนะคะ มีเรื่องศัลยกรรมเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ซึ่งการที่เราลดไขมันออกกำลังกายเนี่ย มันไม่มีลดเฉพาะส่วนนะคะ บางคนไปดูตามคลิปวิดีโอนะคะ ว่าจะต้องทำท่านี้นะคะ ไอ้พวกที่แบบ 7 วันเห็นผล 1 เดือนเห็นผลนะคะ ก็คือให้เพื่อนๆต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เพราะว่าก็จะมีเรื่องอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะก็คือเราต้องเข้าใจก่อนนะคะ ว่าคนที่มีหุ่นแบบอวบนะคะ คือสาวๆบางคนเขาก็ไม่อยากผอมไม่อยากแบบลีนๆไงเขาก็อยากแบบอวบๆแบบมีน้ำมีนวลแต่แบบอยากไม่มีหน้าท้องมีแตกมีร่อง11แล้วก็มีแบบก้นสวยๆหน่อยนะคะ โดยเฉพาะคนที่มีสะโพกกลมกลึงนะคะ หน้าท้องแบนนะคะ ประมาณนี้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะมีเรื่องของการศัลยกรรมเข้ามาเกี่ยวข้องแน่นอนค่ะ โดยเฉพาะดารานะคะ ไม่ว่าจะเป็นดาราฮอลลีวูดนะคะ อันนี้ก็ถือเป็นเรื่องปกตินะเห็นไหมคะ โอ้โหแบบโอ้แบนราบนะคะ แล้วก็ส่วนอื่นก็คือจะแบบไขมันเยอะเลยนะคะ ถ้าหุ่นประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆเห็นนะคะ ก็ให้ใช้วิจารณญาณนะคะ ไม่ต้องไปน้อยใจนะคะ ว่าตัวเองทำให้ออกกำลังกายแบบโหกินอาหารแบบ ควบคุมแบบสุดยอดเราไม่ได้หุ่นแบบนี้นะคะ โดยเฉพาะดารานะคะ ไม่ว่าจะเป็นดาราต่างประเทศนะคะ หรือว่าในไทยนะคะ ดาราไทยเนี่ยเขาไม่ไปทำในประเทศให้คนไทยเห็นแล้วนะคะ เขานู่นหอบกันไปเกาหลีนู่นเขาแบบไปเกาหลีกันทีลงทัวร์ที่ศัลยกรรมที่เกาหลีกลับมาแบบเก็บตัวแบบ 3-4 เดือนนะคะ ออกมาโอ้เป๊ะเลยนะคะ และข้อที่2นะคะ คนที่มีหุ่นลักษณะนี้นะคะ ก็คือจะเป็นกรรมพันธุ์นะคะ โดยเฉพาะคนสีผิวนะคะ วีน่าสอนคนสีผิวเยอะเลยนะคะ ที่อเมริกานะคะ เขาก็จะมีหุ่นลักษณะนี้นะคะ ก็คือตั้งแต่เด็กเนี่ยเขาก็จะมีสะโพกที่แบบสวยเลยนะคะ แล้วก็หุ่นค่อนข้างจะเป็นแบบนาฬิกาทรายเลยค่ะ แต่ว่าพอเขาโตขึ้นมาถ้าเกิดว่าเขาไม่คุมอาหารไม่ออกกำลังกายเนี่ยเขาก็จะมีไขมันสะสมนะคะ โดยเฉพาะตรงท้องนะคะ ถ้าเกิดเขาดูแลตัวเองดีๆเนี่ย ออกกำลังกายดีๆนะคะ เขาก็จะมีหุ่นที่ค่อนข้างเป๊ะเลยนะคะ แต่ว่าก็ไม่ถึงกับ perfect เหมือนที่ไปศัลยกรรมมาแน่นอนค่ะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือคนที่มีช่วงตัวยาวนะคะ เขาก็จะได้เปรียบกว่าคนที่ช่วงตัวสั้นนะคะ เพราะว่าเขาจะดูสมส่วนนะคะ แล้วก็ช่วงหน้าท้องถ้าเกิดไม่เป็นคนที่แบบ กินเยอะเกินไปนะคะ หรือว่าคนที่ออกกำลังกายอยู่เป็นประจำนะคะ เขาก็จะมีช่วงหน้าท้องที่แบนกว่าคนที่มีช่วงตัวสั้นนะคะ เพราะว่าหุ่นเขาจะดูสมส่วนกว่านั่นเองค่ะ และอีกอย่างหนึ่งที่มีส่วนสำคัญที่ทำให้คนในอินเทอร์เน็ตนะคะ ดูมีรูปร่างที่ค่อนข้างสะบึ้มหรือว่า perfect นะคะ ก็คือเรื่องแสงนะคะ เรื่องการจัดมุมนะคะ การโพสต์บิดตัวนะคะ มีส่วนสำคัญมากนะคะ จะมีร่อง 11 หรือไม่มีร่อง 11 บางที แสงเนี่ยเป็นส่วนสำคัญมากนะคะ คือหันทางหนึ่งก็จะไม่มี หันอีกทางหนึ่งนะคะ ก็อาจจะมีนะคะ เพื่อนๆลองไปสังเกตแล้วก็ลองไปถ่ายรูปดูนะคะ เดี๋ยวเพื่อนจะรู้เองนะคะว่ามุมไหนนะคะที่จะทำให้เพื่อนเนี่ยมีร่อง 11 ค่ะ และอย่างหนึ่งก็คือการใช้แอปการใช้ Photoshop นะคะ ในการตกแต่งนะคะ ให้มีนู่นมีนี่ลดนู่นลดนี่ลดนั่น เดี๋ยวเรากลับมาคนที่ไปศัลยกรรมนะคะทำให้มีหุ่นแบบโอ้หน้าท้องแบนราบสะโพกผายเนี่ยผิดหรือเปล่านะคะ มันไม่ผิดค่ะ มันเป็นสิทธิส่วนบุคคลนะคะ ดีสิใครมีเงินไปทำก็ไปทำมาเลยนะคะ แต่มันผิดที่คุณไปหลอกลวงเขานะคะ เช่นพวกขายอาหารเสริมนะคะ หรือว่าทำวิดีโอต่างๆออกมานะคะ แล้วก็หลอกลวงคนที่ไม่รู้นะคะ คนรู้ก็รอดไปนะคะ คนที่ไม่รู้เขาก็แบบบางทีเขาก็มีความแบบ ขัดข้องหมองใจในตัวเองนะคะ ว่าเขาทำไม่ได้แบบนี้นะคะ ซึ่งหลายๆคนนะคะ ก็ไปทำมาแล้วก็หลอกให้คนซื้อนั่นซื้อนี่บ้าบอคอแตกนะคะ และคนเหล่านี้นะคะ ก็ถือเป็นการหลอกลวงผู้บริโภคนะคะ ซึ่งก็ถือว่าไม่โอเคค่ะ ยังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมกด subscribe กดติดตามไว้เลยนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนสนใจเคล็ดลับความรู้ใหม่ๆ ที่จะอัปเดตทุกอาทิตย์ค่ะ แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันอาทิตย์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ